สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า หมอคะ ถ้าวันนี้มีเพศสัมพันธ์กับแฟน แล้วพรุ่งนี้ประจำเดือนมาจะมีโอกาสท้องไหมคะ คำตอบก็คือมีโอกาสท้องน้อยมากๆครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าประจำเดือนมันจะมาวันพรุ่งนี้ แสดงว่าเยื่อบุโพรงมดลูกกำลังจะลอกออกจากเยื่อบุโพรงมดลูกออกมาเป็นประจำเดือนนะครับ โอกาสที่ไข่จะปฏิสนธิกับอสุจิเนี่ยแล้วเกิดการฝังตัว ที่ผนังโพรงมดลูกนี่แทบจะไม่มีเลยครับ เพราะว่ามันหลุดลอกออกมาแล้วเป็นประจำเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการปฏิสนธิกันจริงๆระหว่างอสุจิกับไข่ เป็นตัวอ่อนแล้ว ตัวอ่อนก็ไม่สามารถจะเกาะกับผนังโพรงมดลูกได้ เพราะว่ามันวันรุ่งขึ้นมีการลอกตัวออกมาเป็นประจำเดือนแล้ว มันหลุดออกมาแล้วนะครับ อย่างกรณีในเคสนี้นะครับถ้าประจำเดือนมาปกติทุกเดือนทุกเดือนเป๊ะๆนะครับ สามารถกำหนดวันที่ประจำเดือนมาได้ เราสามารถใช้กฎหน้าเจ็ดหลังเจ็ดได้ครับ เป็นช่วงระยะปลอดภัยที่จะมีเพศสัมพันธ์นะครับ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยเวลานับนี่ต้องนับตั้งแต่วันแรกของประจำเดือนที่มานะครับ เป็นวันที่หนึ่ง นับย้อนไปเจ็ดวัน ก็คือก่อนประจำเดือนจะมาเจ็ดวัน และหลังจากวันที่ประจำเดือนวันแรกไปอีกเจ็ดวันที่มีเลือดประจำเดือนนะครับ ในช่วงหน้าเจ็ดแล้วก็หลังเจ็ดนี้รวมเป็นสิบสี่วันนี้ ถ้ามีเพศสัมพันธ์กัน แล้วคุณผู้หญิงมีประจำเดือนมาตรงทุกเดือนนะครับ เป๊ะๆ โอกาสที่จะท้องในช่วงที่มีเพศสัมพันธ์ในระหว่าง สิบสี่ วันนี้จะน้อยครับ ยิ่งถ้ามีเพศสัมพันธ์กันในช่วงก่อนประจำเดือนจะมาวันสองวันเนี่ย โอกาสท้องก็จะน้อยมากๆครับ หรือถ้ามีเพศสัมพันธ์กันในช่วงที่มีประจำเดือนอยู่ ที่ก็เรียกว่าผ่าไฟแดงครับ ก็คือช่วงที่มีประจำเดือนอยู่แล้วมีเพศสัมพันธ์กัน โอกาสท้องก็น้อยเช่นเดียวกันครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ก็คือถ้ามีเพศสัมพันธ์กันแล้ววันรุ่งขึ้น มีเลือดประจำเดือนมาโอกาสท้องน้อยมากๆครับ แต่ถ้าไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะป้องกันการตั้งครรภ์ก็สามารถกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มเข้าไปช่วยป้องกันได้ครับ หรือถ้าไม่อยากกังวลในเรื่องของการตั้งครรภ์เลย ไม่อยากท้องจริงๆก็คือ กินยาคุมดีกว่าครับ คุณผู้หญิงก็กินยาคุมเป็นแผงรายเดือนนะครับ ทานทุกวันไม่ลืมนะครับ แล้วก็คุณผู้ชายถ้าใส่ถุงยางอนามัยด้วย จะช่วยสามารถป้องกันการตั้งครรภ์เพิ่มสองชั้นไปได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยงเรื่องสุขภาพเพศหญิง เพศชาย หรือเรื่องด้านสูตินารี ก็สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok นะครับ ทิ้งคำถามไว้ในนั้น แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับจากใจหมอยงครับ